ไปค่ะ วันนี้มากินข้าวที่ร้านครัวฟ้าใส
พิจิตร
อ่า
นะคะ
จังหวัดพิจิตร
อันนี้พิจิตรเหรอแม่
จังหวัดพิจิตรพิจิตรใช่ไหมแม่
ไม่ใช่นครสวรรค์
ในนครสวรรค์นครสวรรค์นี่ก็
นี่ก็โอเค
นครสวรรค์
นครสวรรค์หรือพิจิตรเนี่ย
เออคุณแม่
พิจิตรอยู่
อ้าวเหรอเข้ามา
นี่นะคะ มีทอดมันปลากายแท้เลย
ปากกายแท้ต้องครัวหน้าผา
เอ๊ะทำไมน้ำจิ้มทอดมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ร้อนเหรอคะมาเลยค่ะ
ในนครสวรรค์นะปากกายแท้
ปลากายแท้นะคะ
ครัวเนาะครัวหน้าผาริมผา
อุ้ยออกไป
กบ
อืมแต่นี่อร่อยเนาะ
กบ
นี่อร่อยฮะ
เขาให้หนังมาด้วยอ่ะ
ให้เลยนะ
ได้หนังกบมาด้วย
คิดสมมติ
โอ้พี่กลัวหนังกบ แต่ว่าสั่งกบเดี๋ยวเขาเอาไปยำหมดนะคุณนิด
อืมอร่อย
แม่ไหนของแม่หนูตักให้
อร่อย
นี่ค่ะ อันนี้ต้มยำอะไรไม่รู้
ฝีมือบ้านๆอย่างเงี้ยอร่อย
ปลาคัง
เป็นบ้านๆนะคะ เนี่ยต้มยำนี่ดูก็รู้เลยเป็นบ้าน
อืม จริงๆเขาน่าจะคนเยอะนะกลายเป็นเดี๋ยวนี้ไม่เยอะงง นี่มันบ่ายสองแล้วเธอ อร่อย
ตอนที่เราคนเยอะนะเต็มนั่งเลย
ๆคุณนิดเดี๋ยวเอาเนื้อปลาให้คุณนิดหน่อยนี่นะคะ
อืม
เนื้อปลา
พักเที่ยงอะเนาะแม่นะ เอาน้ำน้ำน้ อืมอันนี้อร่อยอ่ะกบแกบเนี่ย
กบอร่อยของแม่ก็หนูต้องสั่งแล้วมาแม่ช่วยมา
ถ้ากบอะกินเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกินประจำข้างบ้านเขาเลี้ยงที่นครนายกไอ้ห่า
โอเค
อืม
อันนี้เป็น
ขอน้ำหน่อยเถอะค่ะ
เป็นหัว
ครบเลยพอละ
อันนี้กินมันมันดีกว่า
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
นี่เหรอ
ปอบลง
แล้วก็อันนี้เป็นปลา
มันเป็นไขมันเทียมค่ะ
โอ้ยแม่ ชูชีอะไรอ่ะน่ากินมา
กินเลยนะเอาเอาช้อนใส่ไหมช้อนกลาง
ก ตายแล้วน่ากินมากเลย
ไม่ แล้วนี่ผัดเผ็ดกบ ผัดกบ กบทอด
อืมแม่ต้องชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีกล้างนะ
อุ้ยทุกคนดูดิ
เออเอามาหนูใส่ให้
ต้องเลยเล็งไว้นะ
แม่ เออแม่เล็งกันไหนเล็งไปเลย
เล็ง
เดินไปแล้วไหมวะ
เออ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ
น้อยน้อยไม่เอาไม่เยอะ
เขาพริกมาราดอะนะ
อืมทอดมันก็อร่อย
ขอชิม
อืมทอดมันก็อร่อย
เราเดินทางแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อเราเคยกินอย่างนี้ร้านนี้อะไร
อืม
เรา
ใช่
อร่อย
กินแต่ข้าวในปั๊มนั่นแหละ
ใช่
ยังไม่ค่อยชอบกินนะ
เนี่ยผมชอบมากับแม่ไงต้องรู้เมนูที่อร่อยเอออร่อยจริงคุณนี่ขาชูชีอร่อย อืมหนูก็ชอบอย่างเงี้ย
ต้มยำก็อร่อยไม่กินท้องปลาเลย
อืมมันมันอร่อยอืมอร่อยมากเลย
เนี่ยมันมันอ่ะ
เนี่ยสามอย่างสี่อย่างกำลังดีอร่อยเลยเนี่ย
ยาใส่มันยังไม่ได้กินเลย นี่อร่อยเลยนะคะสดน้ำร้อนๆเลยโอ้โห
มีผมเครื่องเทศ
อืม
บางทีก็ขับรถพาลูกพาหลานไปกินเสาร์อาทิตย์
มาที่นี่นะ
นะครับ
แล้วก็กลับ
บางทีก็ไปกินในนครสวรรค์มีร้านข้าวมันอร่อยมากดัดมาก
อุตสาหะนะ
ตอนนี้สรรหากินเนี่ยอ้วนเนี่ยตอนนี้ไม่กินแล้ว
เอ้าร้อนร้อนเลยกินไม่สด
ขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวแม่เขาเลย
เนี่ย
เดินทางมาถึงนี่
อร่อย จะไปน่านกันนะคะวันนี้
แต่น่าเป็นเมืองที่น่า.